Ah, I see the plant, so that means it <laughs> might be a potato that size. So, <laughs> Oh, look! Oh, you you go. There you go. <laughs> oh, can see something. Look. <gasps> wow! เกับข้าวเราพร้อมเสิรแล้วจ้ามาชิมกันเลยนะคะก่อนที่เราจะฟ i n i s h นะ let's t a s our curry สวัสดีงามแบบไทยๆนะคะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปขุดมันฝรั่งที่จะมาทำแกงเหลืองแกงคารีกันนะคะทุกคน today I'm going to dig some more potatoes to make Thai lovely not spicy yellow curry everyone and the test that's everyone in this family favorite favorite food so Come and see together how big this potato is going to go. be. Bigger than the other one I dug last time or it's going smaller. Let's go and do some digging. Treasure, treasure hunt. Treasure under the ground. My treasure is the mud potato. <coughs> ก็มีปลานะคะแต่ไม่มีนาที่ยังกิษนะคะแต่ในานามีข้าวแต่ส่วนใต้ดินของเรามีมันฝรั่งจ้ามันฝรั่งนะคะขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ใหญ่ๆของเราไปก่อนนะคะทุกคนไปขุดกันเลยจ้าไปจับไปจ้ะดอกไม้ยังมีนะคะอุตอิสเบเข้าน้ำ My plants do a little bit hanging on You คุณดูสิบ a still there And mm hmm. ก็ยังเห็นกันอยู่นะคะต้นไม้ก็ยังโอเคอยู่นะะเพราะว่าเขายังไม่มีน้ำแข็งนะคะยังไม่ติดลบค่ะถ้าติดลบเมื่อไหร่ก็คือไม่เหลือนะคะก็ยังมีให้เก็บไปเรื่อยๆนะคะเราก็ไปเก็บมันฝรั่งกันเลยจ้า ทุกคนเรามาหาขุดมันฝรั่งไปแกงขคี้กงแกงขี้ยวแกงคารีกันนะคะ Let me show you how to do i l monkey there's a plant there what p l a t ah gentle gentle yes yeah, see see so pick it up and put on the side no put on t h that's t now what you do y o have to go slowly And yes, lovely. อ so ยูดีๆเขาค่อย้คอยๆท็อปแ้นี่ว่าอข้างบนนะคะเเห็นแต่บางต้นมันก็ไม่มีลูกเยอะนะคะ Sometimes t o u เ o n t get a lot of potatoes. Ah, so, uh, see the plants of that mean maybe p o t a t o e t h e t i e ไม่เอาหัวเล็กๆนะคะลูกนิดหน่อย i ไม่เอาโอ้ลู้ดินทู There you go. There you go. Oh, can see something. Look. <gasps> wow! Look. Yay! Yes. Oh my God! Bumblebee. Look. พอที่ขุดนะคะบัมบีจะหน้าหนาวนะคะแล้วก็เขาจะมีลูกเขาจะไปอะไรไว้ข้างล่างนะคะที่แห้งๆแล้วก็นุ่มๆนะคะ Look Bumblebee just coming out because w e disturbed the ground แล <Beautiful. S 1> ้วทุกคนลูกก็มาช่วยนิดหน่อยนะคะ,อะชอบเล่นมากกว่าะคะ่ะ หมดแล้วนะคะตรงนี้เดียวนะคะมาคุยกันต่อเลยจ้า ว้าวเลือเหมือนมาฝังไว้เลยนะคะไม่ใช่ได้มาฝังนะคะดูรากเขาก็มีนะครับในฝังะคะ่ะเพื่อใครคิดว่าเรามาฝังไว้ใช่อ๋อเรามีฝังมดีที่ก็ได้เวสใิ่ไหมฮะชอบแต่มุมนยน์เอียด on it, sorry. Ooh, bumblebee made me jump. It. It's a noisy bumblebee making me jump. I think we are done. Oh, it's some of them. I don't want to hurt the plant, see. So not the plant, but. The third one, my third potato, you can see already, wow, look at this, oh my gosh, pardon me, sorry, my goodness, a hot potato, look, beautiful, wow, look at this.

At this! Oh my God! This is beautiful. Oh <gasps> more! Oh my goodness me! Look, looks so ก็หมดแล้วนะคะเดยก้นห I ะพโอมีตุลูกสวยมากๆเลยจ้าอู้บัมบูบียไม่จำอีกแล้วีนี้ลิทามเฟรต e ซีอันนี้เคยลูกมันฝรั่งนะคะถมแของเขานะคะเหนกันต่อจ้าอู oh, ้ลิเราต้องระวังมันะคะ สิคะโอ้ไส้เดือนมีด้วยไส้เดือนด้วยจ้าดิบะเวิร์มอิน s ซสเฟร e ด์เฮลที่ออร์แกนิกอะเนส่วนอินซีนะคะน้คะพึ่งก็มีไส้เดือนก็มีนะคะเยอะแยะเลยเข้ามาทำให้กินเราสมบูรณ์นะคะทำให้เรากราวด์เฮลที่และแฮปปี้เลิศเลิศ n ย i ะใช่ไห่ยิ่งะว้าว่ะวโอ้ดูสิครับทุกคนว้าวเลอะโอ้ oh, สุดยอดเลยจ้าเราไปค่อยทำนะคะนี่เสียงมันก้อนหินนะไม่ใช่ เด้งจ้งโอ้ no no ้ o w นั่นตัวนันเล็กเลอกว้าวน่นตวันเลยนี่คือคุมทรัพย์อยู่ในดินนะคะเท่าไหร่ก็ไม่หมด จ้าไส้เดือน Excuse me worm I just need to d i quickly and you can go back to again Let me dig the last one You sweep the rest over there Another two more digging I think it'll be finished this year Potato ก็เหลืออีกติกคุดอีกสองรอบนะคะเดี๋ยวจะพามาลุน้นคุดมันฝรั่งกันนะคะทำกับข้าวกันจ้าคุดต้นนี้เราก็เสร็จพอดีนะคะค่ะเรามาคุดกันเลย oh! Wow, look at this! <gasps> wow! I know this is something for so I love this banana sometimes i say you mustn't eat that bit, the green bit look at this oh, wow, look at this look you've done very well with your potato oh my goodness me, everyone, look at this Oh my goodness, look at this one! Wow! It's so Oh my goodness! another one over there. this one! จะต้องมาด้วยนะคะใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวเราทำมันลันค่ะได้ทำแจ็กเก็ตง่ายทานแต่สลัดแล้วนะคะนี่แจ็กเก็ตเทโทรเมนิวแจ็กเก็ตเทโทรก่อนทุกคำเลเฮ้ยเลยหล่อสุดเลยมันฝรั่งเรานะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟจ้าว้าวมากขึ้มันฝรั่ง ดูสิคะว่าเจออะไรด้วยหลังบ้านเห็ดพึ่งนะคะคม่รูกันว่าเห็ดพึ่งอะไรเราก็จะไม่จับนะคะแต่ว่ามีค่ะมีเห็ดนะคะดูสิคะอยาหาอะไรให้ดูเยอะมากเลยค่ะไม่รู้กันว่าเห็ดพึ่งอะไรนะคะเห็นไหมคะใช่ไหมคะ ใครก็ได้บอกทีนะคะว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะเยอะเลยนะคะนะคะเหมือนเห็ดพึ่งขาลายเลยนะคะ,แต,ะแต่ไม่รู้นะคะเห็นเข้าดูใกล้ๆแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดอะไรเราไม่ทานนะคะถ้าเราไม่รู้ ว้าว <Wow, S 2> มีเห็ดหลังบ้านด้วยจ้าส่วนที่ายไม่เคยพิดวางจ้ทาทั้งคุดมันฝัลล่งทั้งเก็บทั่วนะจ้าแต่ But When I go in my garden, I never d i s a p p o i n t it So... I m e a l l y wish to h a e fruit You can have 5ครึ่งกวงแล้วก็จะมีมันฝัล,ลงะะแ,บบแลคะ Carrot b a b y s w e e t c o r n e แล้วก็ something um, dr lamb cauliflower potatoes and meat carrots very sweet corn, onion garlic chickens you can chicken stock sweet uh, sweet sugar and salt. that's what we need brown look at size golden brown so fine and golden brown เติมเกลือเดียวนะคะเทิมเกอร์ดิงรบลสีเหลืองนะคะแล้วก็ใสใส่ไก่ลงไปนะคะนี้คุกเอาสุดที่เอาสาดก็คนไปเรื่อยๆนะคะจนมันข้างนอกให้มันเปลี่ยนสีนะคะ same color outside we don't fully cook them to cook outside so seal sear the chicken basically add mm -hmm. the chicken in mm -hmm. add the curry powder Yellow. So, you add the chicken here. Wait until the boil, then you will add the vegetable in Look at the elation, how it comes to boil, can you see? And you add vegetable. All the vegetables because then take half an hour to cook. So, and you need to add some water as well, and tomato. I will save some for garnish. and then we wait for half an hour then we're done now i got the water add some water let's see just about enough to cover the straw and everything kind of looking good now huh? quite a lot so for three now we need 2 teaspoons of sugar to take this once 1 chicken stock. And about a teaspoon of salt. Not too much. As you taste very. Then you cover the lid up for half an hour. Then that should be ready to be served. Taste before you serve. I need to add more god! เติมเครื่องปรุงไปนะคะแล้วก็พักนะคะไม่ใช่พักนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะแล้วเราก็รอไปเลยครึ่งชั่วโมงก็ฐานได้แล้วนะคะแล้วก็มาชิมมันฝรั่งแกงกะรีแกงกะหรี่กันนะคะเสและพร้อมเสิร์ฟจ้า ready to be eating แล้วจ้ามาชิมกันเลยนะคะก่อนที่เราจะ finish นะ let's t a s t some our curry โอเคนะคะทุกคนเรามาชิมกันเลยค่ะชิมร้อนๆเลยนะคะอืม let's t r i c e with chicken first Now taste a bit tomatoes and potato from our garden. Now long c h i มะเขือเทศกับมันฝรั่งที่สวนนะคะอืมอร่อยอร่อยอืม อร่อยมากมากค่ะไปทานข้าวกับครอบครัวก่อนนะคะอัมก็แฮปปี้ที่นั่นเป็นมาเฟียลินาบายบายเพื่อคลิกไลค์คลิกต่อสกายและคลิกแชร์เพื่อส่งให้ฉันทำวิดีโอที่กำลังกระตุ้นผู้คนให้ทำการปลูกอาหารในแบบออร์แกนิกของสภาพแวดล้อมเพื่อให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมในแบบที่เป็นมิตรโอเคบายบายเจอกันคลิป ส,สเมื่อวันที่ลูกร้อนในตอนที่อากาศเปลี่ยนไป ขาดร่มเงาไม้รอบบ้านจึงไม่ร่มเย็นจึงชวนลูกน้อยสมาชิกในครอบครัวเรามาช่วยกันสร้างรง